เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาถังดับเพลิงมาดับไฟแต่ว่าไฟลุกลามเร็วมากก็เลยเหลือแค่โครงรถแบบนี้เท่านั้นนะคะตำรวจก็จับตัว
ครับ
โย
ส่งไปดำเนินคดีที่สน.ทุ่งสองห้องแล้วก็ต้องไปตรวจปัสสาวะเพื่อจะหาสารเสพติดด้วยค่ะ
ครับท่านอธิบดี ดี เอส ไอ นะครับคุณภาวิทย์ เพ็งดิตบอกว่าหลังจากที่ได้สอบถามแล้วนะครับก็พบว่าเป็นคนเลื่อมใสในตัวของพระเณรคำนะครับก็เลยมาก่อเหตุนะครับ
โย ยิ้มดิลูกทำอะไรอ่ะ ฮะ เป็นไร
ท่านก็เลยขอฝากผู้ที่จะเคลื่อนไหวในการเคลื่อนไหวต่างๆที่อดีตพระเณรคำเคลื่อนไหวด้วยพยานหลักฐานและก็เหตุผลด้วยนะครับส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับนายวิรพลสุขผลหรือว่าอดีตพระเณรคำที่ศาลอนุมัติหมายจับสามข้อหานะครับอธิบดี
ยิ้มดิเขินอ่ะ
ดี เอส ไอ บอกว่าตอนนี้นะครับได้ส่งเรื่องถึงกรมการกงสุลขอให้พิจารณาเพิกถอนหนังสือเดินทางพร้อมกับแนบหมายจับแล้วก็แจ้งไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้มีการส่งเรื่องถึงกรมการกงสุลเพิกถอนเรื่องของพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าต่างๆด้วยนะครับจะประสานกับทางสถานทูตต่างๆที่คาดว่าจะเป็นประเทศที่อดีตพระเณรคำไปอาศัยอยู่ด้วยล่าสุดดี
โอ้ยง่วงเหรอง่วงนอนปะ นอนปะ นอนโซฟาไหม
เอส ไอทราบข้อมูลนะครับว่าอดีตพระเณรคำมีวีซ่าอยู่ที่สหรัฐวีซ่าจะหมดอายุวันที่สิบเก้า
เอาปะ นอนโซฟาปะมามาให้นอนโซฟามา มา มา
ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะติดตามตัวแล้วก็ประสานกับทางสหรัฐต่อไปนะครับ
ลุกขึ้น ลุกขึ้นกัน เอ้า นอนนี้มา อ่ะเอาหมอนมา
ดีเอสไอ บอกว่าการที่ถอนเพิกถอนหนังสือเดิน
เอาหมอนมานอน
ครับ
ทางวีซ่าก็จะทำให้อดีตพระเณรคำกลายเป็นผู้ที่เข้าเมืองโดยผิด
อ่ะนอนไป
ครับ
กฎหมายเพราะฉะนั้นก็จะผลักดันกลับประเทศได้ง่ายกว่าการ
อ่า
นอนเลยนอนเลย
ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเพราะว่านั่นจะเป็นวิธีการที่ใช้กระบวนการขั้นตอนค่อนข้างยาวแบบนี้ง่ายกว่าใช่แล้วค่ะ
แต่ยุ่งยากกว่าเยอะนะครับ วันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ พระนครศรีอยุธยา
ประชุมครม.สัญจรสองวัน
อืม
สิบแปด สิบเก้า
ครับ
กรกฎาคมนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีไปที่อยุธยาแล้วแล้วก็มีกิจกรรมมากมายหลากหลายทีเดียวหนึ่งในนั้นคือการสร้างความมั่นใจให้กับวงการข้าวของไทยเพราะว่าหลังๆข่าวลือเยอะเหลือเกินนะคะท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้ไป้ที่บริษัท
หลับแล วฝันดีนะ
ซีพี อินเตอร์เทรดจำกัดที่อำเภอนครหลวงค่ะซึ่งเป็นบริษัทผลิตข้าวตราฉัตรของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ
ฝันดีนะ นะ
ซี พี นะคะไปดูกระบวนการผลิตข้าวทั้งหมดเพื่อสร้าง